แต่ตอนนี้คือเราเจอปัญหาที่ว่าน็อตที่เขาให้มาในกล่องพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ให้มานะคะ มันขาดไปค่ะทุกคน ห้องตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาดูกันแต่ละจุดนะคะ ว่าเรามีวิธีคิดมีวิธีออกแบบแต่ละจุดยังไง ตามเหมือนมาดูเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนตอนนี้นะคะเหวินก็อยู่ที่คอนโดลุมพินีนะคะรัชดาท่าพระห้องที่เหวินได้มาตอนนี้เหวินก็เพิ่งสั่งของมาเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกพรมนะคะ โต๊ะตู้เตียงต่างๆนะคะ เดี๋ยวยังมีของบางส่วนที่เหวินต้องไปซื้อเพิ่มอีก วันนี้เนี่ยก็คือได้ของแต่งห้องมาบางส่วนแล้ว เราก็เลยย้ายของมาเพื่อที่จะมาวาง layout กันนะคะ ของวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ของกระจุกกระจิกนะคะ ตกแต่งต่างๆ นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย แต่ละชิ้นเดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะว่าหลังจากแต่งห้องแล้วเนี่ย before กับ after เป็นยังไงบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะหวนก็มาตามหาของที่ยังขาดอยู่บางส่วนนะคะ หลักๆก็จะเป็นของแต่งห้องซะส่วนใหญ่วันนี้ก็ได้กรอบรูปแล้วก็ได้กรอบกระจกบานใหญ่มานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะแต่งออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะ แต่ตอนนี้คือเราเจอปัญหาที่ว่าน็อตที่เขาให้มาในกล่องพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ให้มานะคะ มันขาดไปค่ะทุกคน สุดท้ายเราก็ได้มันมาอย่าง ยากลำบากนิดนึงนะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ก็ถึงตอนสุดท้ายของการแต่งห้องนี้แล้ว อย่างที่หวนบอกไปตอนแรกเนาะว่าเราจะแต่งห้องสไตล์มูจิมินิมอลก็คือโทนญี่ปุ่น โทนสีขาว ไม้น้ำตาลอ่อน แล้วก็แซมไปด้วยสีเขียวของความเป็นธรรมชาตินะคะ ห้องที่หวนได้มาอย่างที่บอกกันไปเนาะมันคือลุมพินีเพลสรัชดาท่าพระ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 18 และห้องตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพามาดูกันแต่ละจุดนะคะ ว่าเรามีวิธีคิดมีวิธีออกแบบแต่ละจุดยังไง ตามหวนมาดูเลยค่ะ จุดแรกนะคะ นั่นก็คือโต๊ะกินข้าวฝั่งนี้นะคะเหวินเนี่ยตั้งใจเพื่อที่ว่าหลายห้องเนี่ยคอนโดอ่ะจะไม่มีมุมโต๊ะกินข้าว ดังนั้นนะคะ มุมโต๊ะกินข้าวเนี่ยก็จะเป็นส่วนสำคัญของการใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดนั่นเองนะคะ ถัดมาก็คือเราก็จะมีการตกแต่งนะตรงผนังตรงนี้ให้มันดูมีมิติที่มากขึ้นนะคะ ใครที่พอเดินเข้ามาในห้องก็สามารถวางของกระจุกกระจิกตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีการกั้นส่วนโดยการนำโคมไฟนะคะ แนวมูจิมินิมอลที่มันดูขาวๆ ดูสะอาดตา ใช้โทนแสงแบบสีนวลๆนะคะ เพิ่มมิติในให้ห้องดูสว่างแล้วก็ดูน่านั่งมากขึ้นนะคะ โซนถัดมานั่นก็คือโซนห้องนั่งเล่นค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเห็นว่ามันสามารถนั่งกินข้าวตรงนี้ก็ยังได้ นั่งทานขนมดูทีวีเพลิดเพลินนะคะ นั่งคุยกันสามารถนั่งได้2ที่นั่ง แล้วก็เป็นการกั้นโซนในการปูพรมตรงนี้ให้มันดูเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นนั่นเอง สำหรับคนที่กลัวว่าจะมองไม่เห็นนาฬิกา อันนี้เราก็คิดมาให้แล้ว โดยการแซมส่วนของมีสีดำบ้างนิดนึงเพื่อไม่ให้มันดูน่าเบื่อเกินไป แล้วก็ดูแบบเป็นมิติขึ้นมาจากผนังนั่นเองนะคะ แล้วก็โต๊ะดูทีวีของเราเนาะ ส่วนถัดมาเรากั้นโซนของห้องนั่งเล่นโดยการวางต้นไม้ประดับตกแต่งนะคะ เตียงที่เรามีตรงนี้เนี่ยหันไปทางทิศเหนือขนาด 5 ฟุต ใหญ่เหลือเฟือ แล้วก็เตียงเราคัดสรรมาให้อย่างดีนะคะ นอนไปแล้วไม่ปวดหลังแน่นอน รวมไปถึงมุมนี้เหวินชอบมากๆเลย แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ช่วงนี้มากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการ work from home เนอะ หลายคนเนี่ยอาจจะต้องการโต๊ะที่นั่งทำงานอย่างเป็นกิจลักษณะก็ออกแบบมาให้แล้วโดยที่มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้นั่งทำงานนะคะ รวมไปถึงชั้นวางเพื่อเก็บของต่างๆเนอะไม่ว่าจะเป็นสมุดหนังสือหรือว่ากล่องเอกสารอะไรอย่างนี้นะคะ ถัดมาโซนนี้ค่ะเหมือนชอบมากเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอะเนาะชอบแนวแต่งตัวตู้เสื้อผ้าของเรา ก็จะเป็นโทนสไตล์แบบมูจิไม้ไม้สีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็แซมไปด้วยสีขาวของผิวลักษณะแบบเป็นหนัง ให้มันดูแบบว่าไม่น่าเบื่อเกินไป ถัดมาที่โซนนี้เลย หลังจากที่เราหยิบเสื้อผ้าจากตู้เสื้อผ้ามาแล้ว เราก็ต้องมีการลองชุดใช่ไหมคะคุณผู้ชมนี่ก็คือกระจกแบบมองเห็นทั้งตัวเลยนะคะ หยิบมาลองชุดดูความเรียบร้อยของการแต่งตัวเราว่าเป็นยังไงบ้าง วิวห้องนี้นะคะ เป็นวิวจากห้องชั้น 18 สามารถมองเห็นองค์พระจากวัดสุทธารามได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่าฝั่งเราตรงนี้ก็จะไม่เห็นตึกสูงบังวิวเลยนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าคอนโดนี้จะติดกับถนนนะคะ ก็ ด้วยชั้นที่ค่อนข้างสูง ก็จะไม่จอแจโดยรถยนต์หรือว่าเสียงดังรบกวนจากภายนอกเลยค่ะ เดี๋ยวเหวินพาไปดูห้องครัวกันต่อเลยดีกว่านะคะว่า ตอนนี้หลังจากที่เรารีโนเวทห้องครัวไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ตามเหวินมาดูกันเลย ห้องครัวเนี่ยเราได้ซ่อมแซมเคาน์เตอร์ไปนะคะ แล้วก็ปิดผิวให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้นเพื่อเป็นการเก็บงานเนาะ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซน ตู้ใส่ช้อนส้อมใส่น้ำจิ้มเครื่องปรุงต่างๆนะคะ มากมายเลย นะคะ รวมไปถึงห้องนี้ก็จะมีไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นนะคะ มาให้พร้อมด้วยกันกับห้องนี้ด้วย และโซนห้องสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำนี่ทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซ่อมแซมห้องน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำนะคะ สายชำระรวมไปถึงสายอาบน้ำฝักบัวนั่นเอง เรามาดูกันเลยดีกว่า ฝักบัวของเราอันนี้นะคะ ก็จะเป็นฝักบัวที่ซื้อมาใหม่เลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือสิ่งที่เราคิดและออกแบบมาให้คุณผู้ชมแล้วนะคะว่าคุณจะต้องมีการใช้ชีวิตแบบไหนภายในห้องนี้ตั้งแต่โต๊ะกินข้าว มุมห้องนั่งเล่น ห้องนอน โต๊ะทำงาน แล้วก็รวมไปถึงมุมแต่งตัวนะคะสำหรับใครที่สนใจห้องนี้นะคะ ก็อย่าลืม inbox หรือว่าติดต่อมาทางเพจที่ขึ้นมาด้านนี้ได้เลยนะคะ